ว่า แล้วก็ผมรักพ่อแม่ด้วยครับ ผมรัก รักรักทุกคนครับ <laughs> ดีครับนะพี่นิกกี้เข้ามาดูแล้วครับ60คนครับทักทายพี่นิกกี้ได้ครับ พลอย <laughs> อุ้ย คือ ไลฟ์สดผมกลายเป็น <laughs> พื้นที่ส่วนกลางมาแล้วครับไลฟ์สดผมกลายเป็นอากาศ แล้วผมกลายเป็นลมไปแล้ว ผมกลายเป็นลมไปแล้ว พี่นิกกี้ครับ FC บอกว่าอยากให้พี่นิกกี้ไลฟ์ <coughs> สนุกดี FC บอก ชวนพลอยไลฟ์สิ เฮ้ยได้เหรอพี่นิกกี้ ได้เหรอ มันเชิญไงอะ พลอยไลฟ์เปล่าครับ พลอยไลฟ์เปล่าครับ ผมขอแอคหน่อย <laughs> กูไม่ไลฟ์วันนี้พรุ่งนี้ถ่ายงานอ๋อได้ครับพี่ฝันดีครับ เฮ้ยพลอยว่างเปล่า ลูกพี่อนุญาตแล้วพลอยว่างเปล่า ได้ FC ทุกคนนายชอบเราก็ชอบหมดอุ้ย นี่ FC ตัวยง <laughs> พี่นิกกี้ยังอยู่ครับนี่พี่นิกกี้ยังเม้นอยู่ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เป็นไงล่ะ
เจอแล้ว
นี่ได้เห็นหน้าน้องพลอยเต็มๆแล้วนะครับ เอาให้ผมปิดกล้อง
เอออะไร แล้วประเด็นอ่ะหนูกำลังจะแบบอาบน้ำแล้วอ่ะ
เอ้ยเห็นเข้ามาพอดีไงแล้ว FC มันไอ้นี่ น้องบ่าวอย่าลกดิ ดอกเมื่อกี้ลกเลยนะไม่ได้ลกแต่ผมไป อะไรเขาเรียกเห็นน้องพลอยเขาเต้นอยู่พอดีไง อยู่ใกล้ๆกันมาอะไรวะงานวันเกิดเพื่อนปะ
ใช่ใช่มาวันเกิดเพื่อน
ชื่ออะไรวะ
ใครอ่ะ
ชื่อกั้งปะ
ฮะ
ชื่อกั้งปะ
อ๋อเอ้ยชอบเหรอ
ป่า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 
แหมรู้ชื่อด้วยนะ
ติดตามติดตาม พอพอว่า
รู้พลอยตาหวานขอบคุณค่ะ
น้อง7-8 คนเพื่อนเพื่อนพลอยเลย อุ้ยพี่นิกกี้มาดู
อุ้ยนี่ก็ ไอ้เขินอ่ะ
ผม ทำไมจอใหญ่สองจอเท่ากันได้ของพี่จอเล็กมันผมกดมั่วๆไปพี่แล้วก็เดี๋ยวถ้าวันไหนเจอพี่เดี๋ยวผมบอกก็ได้พี่ เออมันต้องไปที่อะไรวะตั้งค่าพี่ มันต้องไปทำที่ตั้งค่าครับ เฮ้ยชาชมพู่มา
เอาแกงโอมาเหรอ
ไม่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  คุยคุยไปเรื่อยๆฝึกฝึก2-3 นาทีพอ เฮ้ยอะไรอะบิงแบ็กบิง
เออ
สู้ เอาขึ้นไลฟ์ให้หมดเฮ้ยมันจะดีเหรอ ดึงพี่นิกกี้ครับเฮ้ยพี่นิกกี้เขาจะนอนแล้วกันดิ
พี่นิกกี้เหนื่อยไหมวันเนี้ยทำงาน
มันได้6 คน เออนี่ถามพี่นิกกี้อะ
พี่นิกกี้ตัวจริงน่ารักมากแบบ
เป็นไงบ้างแบบ
เขานิ่ง
ก่อนที่เรา แบบ จะเจอพี่นิกกี้ตัวจริงแล้วแบบมาเจอตัวจริงเป็นไงบ้างแบบสิ่งที่คิดอะไรเงี้ย
น่ารักกว่าในคลิปแต่ว่าแบบ เออเขาเป็นคนขี้อายพี่นิกกี้อะดูแบบขี้อาย
ใช่ขนาดแบบในคลิปยังแบบขี้อายเลยเออ
อืม
ในคลิปแบบโดนน้องพลอยอะไรเขาเรียกโดนจี้
ไม่หนูไม่รู้นะว่าพี่นิกกี้แบบเขินหรืออะไรหนูแบบเออปกติ เป็นคนเข้าไป
เออเป็นคนเข้าไปดีพลอยนะกูจำได้น้องบ่าว โอ้โหพี่เดี๋ยวคนเขาก็รู้หมดเลยพี่ <coughs> ผมแค่แบบ ทำงานเลยพี่ผมต้องทำงานแล้วก็แบบเข้าไปแบบว่า โทษนะครับชื่ออะไรครับขอไอจีหน่อยได้ไหมครับแค่นี้เพื่องาน ผมจะทำงานนะ <laughs> เขาเรียกว่าทำโอทีรอบดึกครับ เฮ้ยพี่เพียวใจเย็นพี่เพียวอุ้ยคนดูตั้ง170
อุ้ยคนดูเยอะมากสวัสดีค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ขนาดไลฟ์คนเดียวคนดูแบบ30 20คนอะไรเงี้ยพลอยเข้ามาแบบ170เลยอะ
เฮ้ย
เนาะ
ขอบคุณนะคะอุ้ยพี่เบียร์ใบหยกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นการไลฟ์เป็นการไลฟ์ที่แบบ
เฮ้ยสวัสดีค่ะอยากกินเจแดงอยากกินเจแดง
น้องบ่าว
โอ้ยแต่ละคน
พี่เบียร์สวัสดีครับพี่เบียร์ครับ พี่เบียร์เอาพี่เบียร์โอ้ยพี่เบียร์เขาไปเที่ยวต่างประเทศอะดิเดี๋ยวเขาน่าจะพักผ่อนปะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
เพื่องานหรือเพื่อนายเพื่องานครับเราทำงานเนี่ยเออถ้าไม่ใช่งาน FC ก็ไม่ได้ดูคลิปโอโอน้องพลอยใช่ปะ
อ่า
เออ เออ พี่เบียร์อยู่ญี่ปุ่นตีหนึ่งไม่นอนเลยครับ ลูกพี่ใจเย็น อุ้ย180 190คนดูแล้ว
โอ้ย
เอาอีกเอาอีกเออเอาอีก
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูหนูขอบคุณนะคะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากไปติดตาม TikTok น้องพลอยแล้วก็ อืม อินสตาแกรมนะครับน้องพลอยด้วยเออ สู้พี่หึงแน่นอนบ่าวโอ้ทำงานครับทำงานเนี่ย ได้แล้ว
เห็นแบบพี่บ่าวดูเหนื่อยๆก็เลยเข้ามาดู
เฮ้ย อ่า เฮ้ยเราจะได้เจอน้องพลอยวันไหนเนี่ย รับหน่อยครับเฮ้ยรับไงอ่ะ
เฮ้ยเราไงอ่ะ
พี่เบียร์จะเข้ารับไงอ่ะ อ๋อนี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้ว พี่เบียร์สวัสดีครับ พี่เบียร์สวัสดีครับ
โอ๊ย พี่เบลไม่เปิดกล้องเหรอ นั่งตัวเก่งหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย โอ้ยทำตัวไม่ถูกแล้ว อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ยเนี่ยพี่เบียร์เอามือแล้ว
อุ้ยสวัสดีค่ะ
พี่เบียร์สวัสดีครับ
อ้าย
พี่เปิดไฟแล้วพี่เบียร์เปิดไฟ FC สวัสดีพี่เบียร์ได้เลยครับ
คนจะนอนแล้ว
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เราเป็นรายการใหม่นะครับตอนนี้เราเปิดรายการใหม่แล้ว
ชื่อพลอย
อ๋อชื่อฟลอยด์เหรอครับอ๋ออันนี้โอโอเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ เอ๊ะแล้วไอ้พิธีกรนิกกี้เขาไม่อยู่เหรอ
อ๋อไม่อยู่ไม่
อ่า ก่อนนิกกี้จะขึ้นไง
ไปไหนเราไม่รู้พี่นิกกี้อ่ะ
อ่ะให้ดูนี่ นอนคนเดียวนะครับ
พี่เบียร์ปิดกล้อง ใช่ปะ
เนี่ยเปิดอยู่อะ
เนี่ยเพิ่งเปิดครับ อ๋อกล้องหลังมันไม่เห็นนะพี่
มัน
คนดูเยอะ
เนี่ย
เอาเนี่ยพี่เบียร์
เห็นป่ะเห็นกล้องป่ะ
เอาไม่เห็นครับพี่กล้องมันปิด
เห็นดิเนี่ย
อ่าเห็นละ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 
อ๋อ
หนาวไหมญี่ปุ่นอ่ะพี่เบียร์หนาวปะ
หนาว
จริงเหรอ
ใช่ ดูให้ดูฝ้า
<laughs> ดูแค่ภาพ
ง่วง
นี่ FC พี่เบียร์
โอ้ยนอน นอนหน่อย
ไม่เอาไม่นอนทำไมต้องไล่อ่ะ
หนาวไอ้พี่นิก
เราไม่มีใครก่อน
ไม่ไม่หนูขอโทษหนูไม่ได้ไป
ไอ้หนาวไม่มีใครก่อนนี่คือนิกกี้ตัวจริงป่ะใช่ป่ะใช่นิกกี้ป่ะ
ใช่ครับ กี้ครับใช่พี่นิกกี้อยู่ครับพี่เบียร์
ใช่ ใช่พี่นิกกี้
แต่
อ๋อ
เอาถ้าพี่เอ้ยถ้าพี่นิกกี้มานี่ฮาเลย
กล้าป่ะเหอะ
เขาบอกว่าเขาจะนอนแล้วครับพี่นิกกี้อะ
อะไรอ โรงแรมครับโรงแรม น้องพลอยวันหลังมาเที่ยวญี่ปุ่นนะ
วิ
นี่ต้อง บอกพี่นิกกี้
เอ้าไม่พี่ชวนอยู่เนี่ยวันหลังมาเที่ยวญี่ปุ่นกันถามนิกกี้ทำไมล่ะ
อ๋อนี่ไงถ่ายรายการถ่ายรายการนี่ไง
เออถ่ายรายการ
ใช่ รายการ หนูไม่เคยไปต่างประเทศเลย
เหรอ
จริงหนูไม่เคยไปเลย
มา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 
น้อง <laughs> น้องบ่าวล่ะไปด้วยได้ไหมครับพี่เบียร์พี่นิกกี้บอก
มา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 ให้หมด
ขอทั้งทีมงานเลยเนี่ย
คนจะเยอะเกินไปไง
โอ้300แล้วอ่ะโอ๊ยเครียดละ
คนดู
พลอยชานิสอืม แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับพอดี ตอนที่เขาถ่ายอยากจะไปด้วยแต่ว่านิกกี้เขาไม่ได้บอกครับเลยไม่ได้ไปครับ
เราพี่เบียร์ดูคลิปหนูยัง
ดูแล้วครับ
จริงเหรอเป็นไงเป็นไงบอกก่อน
ฮะ
เป็นไงเป็นไง
ดี น่ารักดี
เออ
เอาน้องพลอยแนะนำตัวให้ FC
อ่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ต้องพูดยังไงอ่ะหนูพลอยไงพลอยชานี
อ๋อเหรออายุเท่าไหร่ครับ
22ค่ะ
แล้วครับมีแฟนยังครับ
ไม่มีโสดค่ะ
อ้าวแล้วทำไม
โอ้ยอย่างนี้
จะแต่งงานเหรอ
ไม่วันนี้ไปถ่ายนี่ไงถ่ายแบบชุด แบบพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยงานเฮ้ยงานแรกที่ได้จากแบบออกโออะนี่คืองานแรก
อ๋อขอให้งานเข้าเยอะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องบ่าวตัดคลิปน้องพลอยปะ
แต่งานต่อไปน่าจะเป็นช่องพี่เบียร์ใบหยกปะ
ผมไม่ได้ตัด
ฮะ
แต่ว่า ผมช่วยไอ้นี่ดูไอ้ teaser ครับ แล้วก็ตรวจคลิปครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ถ่ายกับพี่จีน่าแต่ว่าน่าจะถ่ายแบบเดียวอะแต่ว่าถ่ายด้วย
จีน่านี่ใครจีน่านี่คือจีนวยปะ
ใช่ครับพี่
ใช่ใช่ใช่
จีนวยแซะข้านะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับพี่ อุ้ยคนดูจะ400คนดูเยอะมาก
ก็ว่าไม่หนูเห็นพี่แบบพี่บ่าวแบบดูเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเศร้าๆก็เลยแบบมาให้กำลังใจไม่คิดว่าจะต้องมาไลฟ์
ไม่คิดเหมือนกันครับไม่คิดว่า
น้องบ่าวอยู่บ้านเหรอ
อยู่คอนโดครับ
อยู่ห้องค่ะอยู่ห้องอุ๊ยอุ๊ยคอนโดหนูเห็นตึกใบหยกด้วยอะ
อยู่ อยู่
เหรอไหนเปิดดิ
อุ้ย
จริง
เฮ้ยน่าจะมีคอนเทนต์แบบตามหาอะไรเงี้ย
ไหนเปิดดิ เหรอ
ใช่พี่ผมว่าคอน
ไหนเปิดดิเห็นเห็นจริงเปล่า
เทนต์นี้คนดูเยอะ
เออมันนึกมันกลับกล้องไงอะ
เอา
เห็นปะเห็นปะ
ทำไมกล้องมันปิดอ่ะ
ตรงเนี้ย
กล้องมันปิดเออนี่ไงเห็นแล้ว
เห็นตรงนี้ปะ
เฮ้ย
เอาเหรอ
เฮ้ยนั่นไงสูงที่สุดเลยอ่ะนั่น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 
เออเนี่ยใช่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  ถ้าให้ทายอยู่แถวไหนเนี่ยอยู่ในเมืองเนาะ
ไม่ไม่ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอกหรอก
เอาเหรออยู่ในเมืองใช่ไหม ของพี่เขาเปิดไปเห็นเห็นเห็น เห็นตึกเหมือนกัน
จริงเหรอตึกอะไร
เนี่ยเปิดมาเจอสาวๆที่ฮายนะ
พี่นิกกี้บอกว่าเป็นเรื่องแล้ว
เปิดไงวะ อยากให้ดูเดี๋ยวแป๊บนะ
เฮ้ยเราได้มีโอกาสเห็นประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ
โอ้ยโคตรหนาวเลยอะ
เออ
น่าจะ5 องศานะ
อืม
ปิดก่อน นี่ในห้องครับห้องพักนะครับ นี่ นะให้ดูอ่าง
อุ้ยสบาย
แล้วพี่มาโชว์ห้องอะไรใน ไลฟ์น้องบ่าวเนี่ย
เออน่าไป่อ่
นี
นี่
ะ
เดี๋ยวผมเป็นผู้รับชมเลย โอ้ย
เออ
โอเค อันนี้ห้องขี้ครับ
ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนหนูอีกอะตอนเนี้ย
จริงๆห้องน้ำมันใหญ่มาก
น้องน้องนิวเคนไปไหนครับพี่
สวัสดีค่ะ
ไปบุฟเฟ่ต์ประโยคขอบคุณครับ นี่ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป
อืมนี่รอชม เดี๋ยว FC ไปรอชมที่ช่องพี่เบียร์ได้นะทริปญี่ปุ่น
เออ
อุ๊ย
นี
อร่อยเล่ย
นี่ พี่เบียร์ครับทริปหน้าพาน้องๆไปด้วยได้ไหม
พาน้องไปเลย ได้ไหมพี่เบียร์พี่นิกกี้ถามเนี่ย
มาให้หมดมาให้หมด มาให้หมด
เออ
หมอนิกกี้นิกกี้ นิกกี้ออกค่าโรงแรมพี่ออกค่าตั๋วอะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
FC มากันเยอะเลยอ่ะอุ้ย400คนแล้ว ผมพี่เมื่อกี้บอกว่าได้ครับอีอี เป็นเรื่องเลยนะ
พี่นิกกี้เอาน้ำราดหัวทำไมใครทำอะไรพี่คะ
ห้องผมนอนหลายคน พี่นิกกี้บอกว่าห้องผมนอนหลายคนครับพี่เบียร์
ไม่เป็นไรห้องนิกกี้นอนหลายคนแต่ห้องพี่แวะมาก่อนนอนก่อนพี่นอนหลายคนเหมือนกัน
เครียดอ่ะ สวัสดีค่ะ
รับ สมัครยามไหมครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
รับสมัครคนเฝ้าประตูไหมฮะ อุ้ยคนเยอะมากอุ้ย400คนอ่ะครั้งแรกเลยนะเนี่ย
จริงเหรอนี่ไงพี่บ่าวจะได้หายเหนื่อยหนูเห็นแบบพี่นอยๆอะไรเงี้ย
พี่เบียร์ไปแล้วอ๋อหลุดพี่เบียร์หลุดพี่เบียร์ เข้ามาใหม่ไหม
เออว่ะพี่จะหลุด
เออใช่อุ้ยเนี่ยผมเชิญเลยอุ้ย
เอาไปพี่บอกไปแล้วจ้าพี่บอก
ได้ครับพี่เบียร์ครับขอบคุณครับพี่เบียร์ครับขอบคุณครับ อุ้ยเป็นเกียรติมากเลย
พี่เบียร์ขอบคุณนะคะพักผ่อนเยอะพักผ่อนเยอะ
อุ้ย
อุ้ยเบียร์ขอบคุณค่ะเฮ้ยหนูลืมแคปอ่ะมีใครแคปอ่ะหนูลืมแคป
วันนี้ครับพี่ พี่เบียร์
ใครก็ได้แคปมาให้หนูได้ไหม
ไม่เป็นไรอ่ะไม่ทันแล้วดิ
ทำไงอ่ะหนูลืมอ่ะ
อยาก อยาก story นี่ FC ถามอะไรเนี่ยตอบ FC นะ
ไหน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 แหมเปลี่ยนเรื่องเลยนะเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
แบบคลิปหนึ่ง คลิปนี้แบบความยาวสัก1 ชั่วโมงพอ
อยากกินพิซซ่าเหรอตอนเนี้ย <laughs> ใช่ หลอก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 
พนักงานพิซซ่าครับไปส่ง
เฮ้ย ไม่ถ้าพี่บ่าวมาส่งอ่ะก็นั่นแหละ
พี่มีไรเดอร์ส่วนตัวเดี๋ยวให้ไรเดอร์ส่วนตัวไปส่ง
น้องมาไลฟ์หนูไม่ได้ไลฟ์
ทุกคนอ้าวให้ทุกคนตัดสินใจกันครับว่าน้องพลอยหน้าแดงไหม นี่ขนาดเราเห็นแค่ครึ่งซี่นะเราเห็นแค่ครึ่งซี่นะถ้าเต็มซี่ขนาดไหน
ไม่แดงไม่แดงอย่ามาหนูปัดแก้มมา
อ๋อปัดคือหน้ายังไม่ได้ล้างไง
เฮ้ยเขาถามว่าลอยกระทงกับใครพี่บ่าวลอยกระทงกับใครเนี่ยพูดดี
อุ๊ยยังไม่มีคู่ลอยเลยอะ
อ๋อ หนูก็ไม่มีทำไงอ่ะ
ที่ลอยกระทงไหนครับ
อืม
เดี๋ยว FC คอมเมนต์แบบ ลอยกับเธอได้ไหม
โอ๊ยพี่นิกกี้กินอะไรเข้าไปเนี่ยฮะ กินอะไรเข้าไปเนี่ย
โอ้ยนี่ผมถึงขนาดต้องปิดเพลง FC บอกว่าบอกฝันดีหน่อย
จะหยุดได้ยังรูปเนี่ย ฮะ พี่นิกกี้ฝันดีนะคะพรุ่งนี้ทำงานสู้ๆนะ ทำอะไรวะเนี่ย
โอเคได้ได้ได้ตามบทต้องสู้
พี่นิกกี้ฝันดีนะคะพรุ่งนี้ทำงานสู้ๆนะ ทำอะไรวะเนี่ย
โอเคได้ได้ได้
ฝันดีนะคะ FC ขาอื่น บ๊ายบาย
ก็ คุณ FC นะครับที่ตามดูกันตั้ง 3-4 ชั่วโมงนะครับ